วันนี้นะครับขอเปลี่ยนยี่ห้อมากพูดถึงแต่ CAT วันนี้พูดถึง Kobelco Sk 200 Mark 8 ซึ่งเป็นรถที่เยอะมากๆเหมือนกัน มีหลายท่านที่ได้เอกสารได้คู่มือการซ่อมไปแล้ว แต่ว่าใช้ไม่เป็นอ่านไม่เป็นดูสิมีกี่หน้าเดี๋ยวดูนะ Shop Manual 1เล่มไม่ใช่น้อยๆเลย มีเป็นพันหน้า แล้วเราจะไปดูหน้าไหนบอกแนะแนวนะครับ วิธีการใช้และวิธีการอ่าน Shop Manual ว่าเราควรจะไปดูตรงไหนบ้างเป็นสำคัญ ไม่จำเป็นต้องไปดูทุกหน้านะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะบอกวิธีเบื้องต้นในการลดเวลาในการที่จะหาข้อมูลใน Shop Manual ให้ ที่เราดูอยู่เป็น Shop Manual ของรถขุด Kobelco Sk 200 Mark 8 YN 11 หรือสามารถใช้ข้อมูลอ้างอิงไปถึง YN 12 ด้วยนะครับ หน้าแรกจะต้องใช้เพื่อเป็นสารบัญไปถึงหน้าอื่นๆ หน้านี้ที่เราจะต้องใช้ Index สารบัญ เขาจะแบ่งมาให้เรา ทั้งหมด 7 หัวข้อใหญ่นะครับ หัวข้อที่ 1 Spec Specification Section หมายถึงสเปคต่างๆ ขนาดตัวรถ ขนาดของ boom arm ปุ้งกีว่ามันมีขนาดมาตรฐานอะไรยังไงเท่าไหร่ในหมวดที่ 1 หมวดที่ 2 Maintenance Section Maintenance คือการบำรุงรักษาในส่วนนี้การบำรุงรักษานี่แหละที่เราจะมีข้อมูลให้เราดูเยอะเลย สเปคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสเปคของระบบไฮดรอลิก สเปคของแรงดัน pressure ต่างๆ รวมถึงสเปคของเครื่องยนต์ด้วย แล้วก็รวมถึงสเปคของความเร็วของตัวรถว่าถ้าเราอยากรู้ว่ารถเราเร็วช้าปกติหรือผิดปกติเนี่ยให้เราไปดูที่ maintenance section เมื่อเรารู้สเปคแล้วเราอยากรู้หลักการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆ ในตัวรถของระบบต่างๆ ระบบไฮดรอลิก ปั๊มไฮดรอลิกทำงานยังไง control valve swing motor หรือว่าในส่วนของระบบไฟฟ้าทำงานอย่างไร เราจะต้องไปดูใน section ที่ 3 System Section ระบบ section ที่ 4 ที่เขาแบ่งไว้ให้เนี่ยจะเป็นเรื่องของ disassembly section ก็คือการถอดประกอบชิ้นส่วนภายในตัวรถ 5 troubleshooting ก็คือปัญหาถ้าเกิดปัญหาขึ้นเจอโค้ดนั้นเจอโค้ดนี้ หรือว่ารถเกิดอาการต่างๆเขาจะแบ่งหมวดหมู่แบ่งเป็นอาการอาการให้อยู่ใน section ที่ 5 มันจะเป็น step by step เลย สมมุติว่าปัญหาของรถเราคือโหลด เขาจะเริ่มบอกเราว่าถ้าโหลดต่อไปควรจะเช็คตรงไหนก่อน เช็ค 1 หายหรือไม่หาย ถ้าไม่หายไปเช็ค 2 มันจะเป็น step by step เลยใน shop manual จะบอกเราถึงขนาดนั้น section ที่ 6 จะเป็น engine section ก็คือบอกรายละเอียดเกี่ยวกับเครื่องยนต์จะแยกไปเลย จะแยกส่วนนี่คือ Kobelco อย่างเดียวเนาะ option เสริมเพิ่มเติมก็จะอยู่ใน section ที่ 7 มันจะแบ่งแยกให้เรา 7 section โดยจะมีแถบสีดำด้านขอบให้เราสังเกตด้วยว่าณขณะหน้าที่เราเปิดเนี่ยเป็นเรื่องอะไร เมื่อเรารู้แล้วว่าใน Shop Manual นี้มีบอกเราทั้งหมด 7 เรื่องใหญ่ เราต้องมีเป้าหมายในการดูบอกรายละเอียดต่างๆ การวิธีการใช้อยู่ในนี้แหละ แต่มันดันเป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวผมจะมาแปลให้ฟัง เมื่อ เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะแบ่งเป็นย่อยอีกนะครับว่าใน section เมื่อกี้นี้ในสเปคจะมีอะไร มีเรื่อง outline มีสเปค มี dimension maintenance ก็มีเรื่องเครื่องมือ แล้วก็ standard schedule ก็คือสเปคต่าง test procedure ก็คือการทดสอบจะทดสอบยังไง เราควรจะดูหน้าแรกก่อนสิ่งที่เราเป้าหมาย อย่างเช่นวันนี้ผมจะยกตัวอย่างว่าเราจะไปดูสเปคนะครับของแรงดันไฮดรอลิกในระบบไฮดรอลิกของรถคันนี้ SK 200 Mark 8 Kobelco เนี่ยเราจะไปดูที่หน้าไหนครับเรามีเป้าหมายแบบนี้ แล้วก็เมื่อดูสเปคแล้วเราจะดูว่าครับวิธีการตั้งจะไปดูที่หน้าไหน เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างให้ดูในเรื่องนี้วันนี้เนาะเพราะว่าไม่สามารถจะยกตัวอย่างได้ทั้งหน้าทั้งเล่มเพราะว่าทั้งเล่มเนี่ยมีอยู่ประมาณ1,100 หน้า เล่มนี้หนามาก1,100 หน้า พาไปดูเรื่องนี้ Maintenance Standard and Test Procedure อยู่ใน index ที่ 13 แล้วเราจะไปดูไอ้วิธีการ test แล้วก็สเปคของการ test ของระบบไฮดรอลิก เราจะไปยังไง เรารู้ข้อมูลมาแล้วว่าอยู่ index ที่ 13 นะในเรื่องนี้ index 13 ในหน้านี้จะมีแบ่งถึงจะบอกหน้าสารบัญให้เราอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราอยากดูเรื่องอะไร ถ้าเราอยากดูเกี่ยวกับ speed นะครับ speed หมายถึงความเร็วของตัวเดิน มันก็จะบอกว่าอยู่ในหน้า 13-12ครับเราจะรู้หน้าแล้วนะครับ ต้องบอกว่ามันไม่เหมือนหนังสือทั่วไปนะมันไม่ได้บอกหน้าแบบอยู่หน้า 500 อยู่หน้า 750 แบบนั้นนะครับมันจะแบ่งแยกย่อยเป็น index เป็นหมวดต่างๆออกไป เพื่อให้ง่ายในการค้นหาเจอ เพื่อง่ายในการแบ่งหมวดหมู่ครับทีนี้เรามาหาอะไรครับ เราจะหาเรื่องการวัดก่อนการวัดนะครับ มันจะมีการวัดอยู่หน้า 13.6 ก็คือ measurement of engine speed ตารางนะครับ ตาราง performance เนี่ย ตารางสเปคจะอยู่ที่หน้า 13-4 นะครับ อ่ะ เราจะไปหน้านั้นกันนะครับ เรามาถึงหน้า 13.4 หัวข้อ 13.4 แล้วก็คือเรื่องที่เราต้องการพอดีนะครับ เรื่องที่เราต้องการค้นหาการวัด pressure hydraulic ของรถรุ่นนี้ ในหัวข้อนี้เขาบอกว่าให้ preparing เตรียมตัวการวัดอย่างไรหนึ่งเตรียมอุปกรณ์เครื่องมือ ให้เตรียมเกจวัด pressure 1,000 psi จำนวน 1 ตัว และให้เตรียมเกจที่วัดได้สูงสุด 7,100 อีก 2 ตัว อันนี้ส่วนใหญ่จะไปวัด pilot เพราะว่าแรงดัน pilot จะใช้อยู่ประมาณ 700 ส่วน 7,100 เนี่ยจะไปใช้วัดแรงดัน main นะครับ เมื่อเขาบอกว่าอุปกรณ์ที่ต้องใช้อะไรบ้าง อีกอย่างหนึ่งที่เขาจะบอกก็คือสถานที่ที่จะวัดว่าจะไปวัดตรงไหน 13.4.2 ที่เราจะวัดนะครับ หมายถึงที่เราจะเอาเกจไปเสียบ main circuit หมายถึงแรงดัน main เนี่ยเราจะวัดที่ไหน เขาบอกว่าหลังจากที่ release pressure คลายแรงดันในถังแล้วให้ถอดปลั๊กขนาด 1/4 เนี่ยที่ main pump port A1 และ A2 เดี๋ยวมันจะมีรูปบอกว่า A1 กับ A2 มันอยู่ตรงไหนนะสำหรับการวัดนะครับ แล้วใส่เกจใหญ่เข้าไป ส่วน Pilot ครับให้ปลั๊ก A5 A5 นี่คือบอกเกลียวนะ นี่คือเกลียว1/4สำหรับวัดแรงดัน Pilot เมื่อกี้ผมบอกแล้วว่า A1 A2 อยู่ตรงไหน A1 A2 อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้สำหรับวัดแรงดัน main นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือรูปภาคตัดปั๊มนะที่เรามองจากที่ตัวรถจริง ส่วน A5 นะครับ A5 นี่ A5 อยู่นี่นะครับ วัดแรงดัน Pilot จะอยู่ที่เกียร์ปั๊มเห็นไหมครับ วัดแรงดัน Pilot นี่คือตำแหน่งที่เราวัดนะ มันก็จะบอกเนาะตำแหน่งของการปรับตั้ง pressure position จะปรับตั้งที่ตรงไหน pressure หรือแรงดันนะครับของรถทุกรุ่นเราจะปรับตั้งที่ main control valve ก็จะมีบอกนะครับว่ามันอยู่ตรงไหน ตัวนี้ตัว main นะครับโอ้โหใหญ่มโหฬารเลย main relief valve ของตัวเดินและอุปกรณ์ อันนี้เป็น port relief valve ของ arm retard อันนี้ boom high boom bucket low นะครับก็จะบอกตำแหน่งของตัวที่เราจะปรับตั้ง Pilot ปรับตั้งตรงไหนนะครับปรับตั้งที่เกียร์ปั๊ม Swing Overload Relief ก็ปรับตั้งที่ตัวหัวมอเตอร์สวิงบอกว่าแต่ละตัวปรับตั้งเข้า 1 รอบแรงดันจะเพิ่มเท่าไหร่ อย่างเช่น Pilot นะครับที่เกียร์ปั๊มเนี่ยถ้าเราหมุน 1 รอบแรงดันจะเพิ่มที่ 305 psi ก็จะมีบอกเลยตั้งแต่ two stage main relief valve two stage หมายความว่ามันมี high power เข้ามาด้วยนะครับ two stage ก็คือมันเป็น 2 ค่า ปรับยังไงนะครับ1 turn ความดันเพิ่มขึ้นต้อง 2,500 ปรับจริงๆ ปรับไม่ถึง 1 รอบอยู่แล้ว Overload Relief Valve แต่ละตัวปรับ 1 รอบจะขึ้นลงเท่าไหร่ ต่อไปเป็นวิธีการวัด performance หรือความเร็วก็จะบอกว่าความเร็วแต่ละอย่างต้องวัดยังไง นี่ก็ยกตัวอย่างให้ดูเนาะว่ามันบอกอะไรเราบ้าง มีวัด performance ก็คือวัดน้ำมันเป็น drain ไหลกลับที่ตัวมอเตอร์ ประสิทธิภาพมอเตอร์ยังดีอยู่ไม่ดีครับก็จะมีสเปคให้ด้วยว่า drain rate เนี่ยที่ 30 เราเดิน 30 วินาทีเนี่ยต้องออกมาแค่ 16 ลิตร Drain rate travel motor โดยวัดโดยการขัดตัวเดินโดยใช้อุปกรณ์มีอุปกรณ์ให้ด้วยเนาะมีอุปกรณ์ขัดตัวเดินนะ ไม่ใช่ใช้ปุ้งกี่ขัดนะครับเพื่อความปลอดภัยมีขนาดบอกสเปคขนาดถ้าใครจะทำเครื่องมือเพื่อเอาไปขัดตัวเดิน มีขนาดบอกด้วยครับว่ากว้างเท่าไหร่สูงเท่าไหร่ เร่งเครื่องสูงสุดแล้วก็เดินเลย ค่าที่ standard อยู่ที่ 9 ลิตรต่อ 30 วินาที หรือถ้าเราเอาสักนาทีหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ 18 ลิตร ถ้าที่ยอมรับได้อยู่ที่ 16 ลิตร แต่ถ้าถึงกับ 20 กว่าลิตร 23 ลิตรเนี่ยต้องซ่อมแล้ว ในนั้นก็จะมีบอก swing speed ด้วยและวิธีการวัดว่าจะต้องใช้เวลากี่วิที่จะหมุน 1 รอบ ถึงจะเป็นปกติ swing brake ที่อยู่ที่เอียงนะครับ จะเบรกแล้วจะต้องไหลไปไม่เกินกี่องศา จริงแล้วต้องไหลไปประมาณสักไม่เกิน 75 องศา Drain of Swing Motor ในส่วนที่เป็นมอเตอร์ก็จะมีมอเตอร์ตัวเดินกับมอเตอร์สวิงเนาะก็จะมีบอก rate ของปริมาณน้ำมันที่ไหลกลับในขณะที่เรา test ถ้ามอเตอร์น้ำมันไหลกลับเยอะแสดงว่ามอเตอร์ลูกนั้นก็ใกล้แล้วไม่มีประสิทธิภาพแล้วรั่วไหลภายในตัวเองเยอะ วัดความเร็วก็มีความเร็วบอกว่าตำแหน่งปุ้งกี 1-2 เนี่ยหงายเข้าสุดใช้เวลากี่วิ ค่าที่ยอมรับได้กี่วิ แล้วค่าที่ควรจะซ่อมแล้วกี่วิคือช้าไปแล้วนะครับมันจะขึ้นบอก นี่ก็คือใน Shop Manual ในส่วนของการวิธีการวัดว่า มันจะแนะนำเราว่าเราจะวัดอย่างไรสำหรับวันนี้คงจะบอกประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันมีเยอะมาก 1,082 หน้าสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ผมจะพาไปดูในหมวด 2 ในส่วนของสเปคเกี่ยวกับไฮดรอลิกครับอยู่ที่หน้า 2-11
เราจะไปที่หน้า2 11 29 27 21
ถ้าท่านใดอยากรู้ว่าตารางรวมเกี่ยวกับหาสเปคของระบบไฮดรอลิกจะอยู่ที่หน้า 2-11 นี้นะครับ นะก็ลองไปอ่านไป เอาข้อมูลไปวิเคราะห์ดูนะครับ สเปคเครื่องยนต์ก็มีนะสเปคเครื่องยนต์โอเคนะครับสำหรับนี้ก็เป็นการแนะนำนะครับ วิธีการอ่าน Shop Manual เบื้องต้น สรุปก็คือเราต้องรู้เป้าหมายก่อนนะครับ ว่าใน Shop Manual เนี่ยเราจะไปดูอะไร โดยเขาแบ่งเป็นหัวข้อใหญ่ๆให้ 7 หัวข้อบอกไปแล้วนะครับ